ห้าปีเกิดในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องทั้งหมดก็มีอยู่ห้าปีเกิดที่ท่านจะได้รับฟังกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ว่ามีปีอะไรกันบ้างทั้งหมดเราก็จัดเรียบเรียงให้ท่านได้รับรู้กันในช่วงของเดือนกันยาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านก็ มีโชคมีลาภและบางสิ่งบางอย่างท่านต้องระวังไว้ ในช่วงนี้ก็มีอยู่ห้าปีเกิดนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนกันยาจนกระทั่งสิ้นเดือนกันยานี้ทั้งหมดมีอยู่ห้าปีเกิด ปีที่ห้านั้นก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในปีกุล ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีกุลนั้นนับว่าในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านยังโดดเด่นอยู่ก่อนที่จะสิ้นเดือนกันยาท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านท่านหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนกันยานี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีกุลก็ถือว่าดวงของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน เงินทองนั่นก็จะหาง่ายทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำ บางคนนั่นมีเหลือเก็บเหลือขวากอีกต่างหากคนที่เกิดอยู่ในปีกุลถือว่าดวงของท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการเงินการทองนั่นท่านจะหาไม่ยาก ทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั่นก็จะมีเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในปีกุล ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านมีความสดใสโดดเด่นอย่างมากมีเพื่อนฝูงมีคนรักใคร่อีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ด้อย น้อยกว่าราศีใดๆหรือว่าน้อยกว่าคนที่เกิดปีใด สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในปีกุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันให้ท่านให้ท่านรีบลงทุนได้เลยจะมีกำไรกำไรมีโชคมีลาภในช่วงนี้ ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในปีวอกก็อยู่อันดับที่สี่ของเดือนกันยายน อันดับที่สี่นั้นก็คือปีวอกท่านใดที่เกิดอยู่ในปีวอกในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอเรียกว่าการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้คนที่เกิดในปีวอกนั้นทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายโชคลาภก็จะมี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในปีวอก ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นับว่าดวงของท่านจะเหมาะกับการค้าขาย ท่านจะขายอะไรก็แล้วแต่ท่านจะขายดิบขายดีไม่ว่าจะตั้งหน้าร้านหรือว่าจะขายทางออนไลน์ วิ่งรถขายก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้คนปีวอกนั้นนับว่าดวงของท่าน มีความแข็งแกร่งทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายมีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ เรียกว่าท่านจะเอ่ยปาก <coughs> อะไรกับใครก็ได้ ในช่วงนี้คนปีวอกนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่านแต่ท่านต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องของการคบคน ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีวอกจะคบใครในช่วงนี้ท่านระมัดระวังหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าท่านเพิ่งจะคบกับรักใหม่ๆก็ให้ท่านระวังไว้ อาจจะมีการเปลี่ยนใจหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ คนที่เกิดอยู่ในปีวอกนั้นความรักจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไรบางคนนั้นเพิ่งจะเจอเจอกันอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันอีกก็ได้ ในเรื่องของความรักจะไม่ค่อยดีจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไรนักโดยมากจะอกหักเพราะรักแท้หรืออีกอย่างหนึ่งความรักจะไม่ค่อยสมหวังนี่ก็คือสำหรับคนที่เกิดอยู่ในปีวอกในช่วงของเดือนกันยายนนี้แต่ในเรื่องของอื่นๆนั้นดี เป็นอยู่ในเรื่องของความรักบางคนนั้นเพิ่งจะพบรักก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีวอกในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะเมียก็จัดอยู่ในอันดับที่สามของปีหรือว่าของ เดือนกันยายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะเมียถือว่าดวงของท่านก็จะมีโชคมีลาภบ้างเล็กๆน้อยๆการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้นก็ยังไม่เหมาะ กับการเสี่ยงดวงท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะเมียถ้าก็ท่านจะเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยับยั้งไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการมีดวงมีโชคมีลาภท่านทำงาน จะมีโชคมีลาภมากกว่า มากกว่าที่ท่านจะไปลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านเอาหยาดเหงื่อแรงงานไปแลกกับงานอันนี้ก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้เงินได้ทองท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานคนที่เกิดในปีมะเมีย ก็จะมีงานทำจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาดีกว่าท่านไปเสี่ยงดวง ท่านไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ก็ขอให้ท่านขยันทำงานท่านก็จะมีเงินมีทองอีกเช่นเดียวกันการงานของท่านที่เกิดอยู่ในปีมะเมียนี้ถือว่าหาง่าย ท่านจะหยิบจับทำอะไรโดยมากจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านโชคลาภก็จะมีเล็กๆน้อยๆแต่ในเรื่องของการทำงานจะดีท่านลองเสี่ยง โชคเสี่ยงลาภในทางการที่เรียกว่าทำงานท่านจะมีโอกาสร่ำรวย บางคนร่ำรวยเงินหมื่นเงินแสนบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝาก ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะเมีย คนรักคนใคร่ก็ถือว่าเอาอกเอาใจช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรเขาก็สามารถช่วยเหลือเราได้ก็เรียกว่าเบาบางในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยลงไปบ้าง นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีมะเมีย ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆหรือมิฉะนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นจากโรคประจำตัว ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในปีมะเมียในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรงก็อยู่อันดับสองของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีบ้าง ในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของเดือนกันยา ท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรงจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็จะมีบ้างในช่วงนี้แต่ก็ยังไม่มากเท่าไร แก่ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของการทำงานงานบางสิ่งบางอย่างท่านตั้งใจทำไว้ ท่านอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังบางคนก็เปลี่ยนงานใหม่ ไปหางานใหม่บางคนเบื่องานเก่าๆอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ท่านจะไปหางานใหม่แต่ท่านไปสมัครงานอะไรก็จะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของคนที่เกิดอยู่ในปีมะโรงจะมีการเปลี่ยนงานอย่างง่ายดายในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายในช่วงของเดือนกันยายนนี้เงินทองท่านก็จะพอหาได้ ในช่วงนี้เรียกว่าไม่ไกลเกินเอื้อมท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาคนที่เกิดอยู่ในปีมะโรง ในเรื่องของความรักก็จะดี ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอเพิ่งคบกันใหม่ๆก็จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในช่วงของเดือนนี้ถือว่าความรักของท่านนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสว ถ้าหากว่าท่านอยู่กินก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีมะโรง ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อันดับที่หนึ่งนั้นก็ปีขานท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขานในระหว่างเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงการงานนั้นดีท่านสมัครงานอะไรกับใครไว้ ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานทำที่ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านงานเก่าๆที่ท่านทำก็ถือว่า เป็นงานที่ดีอยู่แล้วและท่านก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขานถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะไม่เดือดร้อน ในช่วงนี้งานหนักงานเบาก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร มีคนให้กำลังใจท่านท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านถือว่าในเรื่องของการงาน จะมีงานดีๆเข้ามาท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ยิ่งดียิ่งมีเงินมีทอง การเงินการทองท่านที่เกิดอยู่ในปีขานจะไม่เดือดร้อน ทำอะไรก็มีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดาย จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสรรเสริญมีคนคอย อ่าช่วยประคับประคองท่านอีกมากมายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเรียกว่าการเงินนั้นไม่มีการสะดุด ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขานก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงของเดือนกันยาในเรื่องของคนรักคนใคร่ ก็ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจา อาจจะมีการพูดจาที่เรียกว่า ให้ท่านต้องระมัดระวังหรือว่าต้องระแวงอันนี้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการใช้อารมณ์อีกอย่างหนึ่งคนที่ปีขาน อย่าใจร้อนทำอะไรต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าใจร้อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีขานประจำเดือนกันยา ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังทั้งหมดห้าปีเกิดของท่าน ในช่วงของเดือนกันยาฟังแล้วขอให้ทุกท่าน โชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี